จะเล่าว่าเมื่อคืนหนูฝัน ก่อนหนูจะฝันนะหนูขึ้นไปบนห้องนอนหนู ที่พาไปดูเมื่อวาน แล้วหนูก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรเสร็จปุ๊บหนูก็เลย เอ่อไปนอนที่ห้องคุณยาย ทีนี้หนูก็ฝัน ในฝันนะหนูฝันว่าหนูอะนั่งเรือ ขึ้นเรือ ขึ้นเรือไป มันเป็นสะพานแบบเหมือนสะพานใหญ่ๆสะพานหนึ่งหนูก็เดินเดินแบบเหมือนเป็นสะพานชมวิวอะค่ะ เราก็หนูหนึ่งในฝันนะ เดินลงจากสะพานชมวิวมา แล้วก็มาขึ้นเรือ เรือเนี่ยก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเหมือน เหมือน จากขอบอะจากตรงที่เราขึ้นอะ ละละแบบล่องไปเรื่อยๆเรือล่องไปล่องไปไปอยู่กลางน้ำหนึ่งก็เลยว่าหุ้ยอย่ามากลางน้ำได้ไหมกลัวว่ายน้ำไม่เป็นหนึ่งก็บอกแบบเนี้ยอย่ามากลางน้ำได้ไหมในฝันนะก็พูดก็คือพูดตามความรู้สึกเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยกลัว เป็นคนที่ค่อนข้างกลัวน้ำทีนี้ เอ่อลุงก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก ไม่จมหรอกไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องกลัว แกในฝันนะแกก็บอกทีนี้เสร็จปุ๊บหนึ่งก็เลยเอ่อเหมือนกำลังหันไปหยิบกล้องขึ้นมาเพื่อจะถ่ายรูปน้องสมายซึ่งสมายนั่งอยู่กำลังจะหยิบกล้องมาถ่ายรูปสมายมันมีคลื่นอะอยู่กลางน้ำ คลื่นแบบ feel เหมือนสึนามิเลยอะแต่เป็นคลื่นค่อยๆสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาแบบเฮ้ยเอายังไงดีทำไมเป็นแบบนี้เอาเอาเรือเข้าข้างข้างนี้ได้ไหมข้างเอ่อข้างฝั่งได้ไหมเอาเรือเข้าฝั่งเอาเรือเข้าฝั่งหนึ่งก็บอกบอกคนตาคนที่ขับอะนะคะ เอาเรือเข้าฝั่ง แต่ ใช่แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวแม่ไปหานะคะ แล้วทิ้งแต่ว่า พอตอนที่เอาเรือเข้าฝั่ง กำลัง กำลังล่องเรือไปเอาเรือเข้าฝั่ง ภาพมันตัดออกมา เป็นสีฟ้าคราม สีฟ้าครามเหมือนน้ำทะเลอะแล้วแล้วก็เป็นเป็นภาพที่เราเดินเหยียบ เหยียบไปกับดิน ดินที่เป็นเหมือนดินริมบ่อน้ำอะแล้วก็ไปเจองูอยู่ เจองูอยู่ เดี๋ยววาดอะไรให้ดู เจองู พอเจองูเสร็จเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะ เจองูเสร็จงูนอนอยู่ ทีนี้ เดี๋ยว กลัว ทีนี้ พอเจองูเสร็จหนึ่งก็ตกใจป้าป้างูงูระวังงู แฟนหนึ่งอุ้มลูกอยู่ งูป้าป้างูระวัง ยายเขาก็ตะโกนมาว่าเขาไม่กัดหรอกเขามาหามึงอะแหละ หนึ่งก็เลยว่า เป็นอย่างงูขึ้นมาหาข่อยวะ ยายก็เลยบอกว่ามานี่มานี่ เขาฝากลอตเตอรี่มาให้ใครฝากลอตเตอรี่มาให้งูนี่ไงฝากลอตเตอรี่มาให้ เลขในลอตเตอรี่เป็นเลขนี้ค่ะ คือ ขอพูดคำนี้ค่ะ เขาบอกหนึ่งว่า เนี่ย มีคนฝากลอตเตอรี่มาให้มาเอานี่มาเอามึงมามาหนูมาเอาลอตเตอรี่มีคนเขาฝากลอตเตอรี่มาให้หนึ่งก็เลยถามว่าใครฝากลอตเตอรี่มาให้เขาก็ชี้ไปที่งูตัวนั้นอะ ที่อยู่อะ แต่มันไม่ได้แผ่แม่เบี้ยหรือว่าอะไรนะมันก็คือเป็นงูที่แบบเลื้อยแล้วก็นอนอยู่นิ่งๆธรรมดาไม่แบบไม่ได้ขยับแต่มันมันเลื้อยอยู่แบบเหมือนจากจากน้ำอะมาอยู่ที่ที่ ที่พื้นดินอะ เนี่ยมันขึ้นมานิดเดียวอะแต่ตัวที่เหลือเขาก็อยู่ในน้ำอะก็ก็จำไม่ได้ว่า ใหญ่ขนาดไหนจำไม่ได้ แต่จำได้แค่ว่าตัวของงูอะสีดำ ดำเมี่ยมเลยดำแบบดำมาก ดำเลยอะแล้วก็มีลาย อืม แล้วเขาก็บอกว่า เลขในลอตเตอรี่ทั้งแผงเป็นลอตเตอรี่ปกติหมดเลยแต่แผ่นที่เขาหยิบมาให้หนึ่งตัวหนังสือเป็นสีแดงเป็นเลขนี้ เลขนี้เลย แล้วมึงลอง ได้เลขเนี้ย อยู่ในเครื่องนี้เลย
ใช่ไหม
อืม
วันนั้นใช่ไหม
อืม เนี่ย ได้มาแบบเนี้ย โอ้ย
คนลุก ลุกมากเลย จริงๆตอนแรกนึกว่าไม่มีเลข เพราะมองไม่เห็น โอ้โหออกมาอะไรแบบเนี้ย
คือเลขนี้ อันนี้เล่าให้ฟังก่อน ในหนึ่งอะได้ลอตเตอรี่มาจากคุณยายแก่ๆคนหนึ่งในฝันนะคะเขาบอกว่างูตัวนี้ฝากมาให้หนึ่งและในตัวเลขอะในตัวเลขที่ลอตเตอรี่มันเป็นสีแดง เป็นเลขสีแดงแต่หนึ่งจำไม่ได้ทั้งหมดแต่หนึ่งจำได้แค่สามตัวท้ายแค่นี้เลยค่ะพอตื่นมาปั๊บ พิมพ์ไว้เลย กดใส่เครื่องคิดเลข หลับต่อ เพราะเป็นคนลืมเป็นคนที่จะลืมความฝันตัวเองก็เลยพิมพ์ใส่เครื่องคิดเลขแล้วนอนต่อเลยรู้สึกแบบ ถ้าคนที่ตามจะรู้ว่าตัวเน้นหนึ่งมีสามหางนะคะ ตัวเน้นหนึ่งมีสามหาง อ่ะ ทุกคนคะตัวเน้นหนึ่งจะมีสามหางนี้ ตัวเน้นของหนึ่งจะมีสามหางนี้นะคะ ตัวเน้นจะมีสามหางนี้ นะคะอันนี้เป็นตัวเน้นนะ อันนี้เป็นเลขฝัน อันนี้เป็นเลขฝันนะคะ อันนี้คือเลขฝันนะคะ เลขฝัน เลขฝันนี้ ขอความกรุณาอย่างหนึ่งว่า ซื้อให้หน่อยสักคนละสิบบาทยี่สิบบาทซื้อติดให้หน่อยหนึ่งซื้อไม่ได้นะงวดนี้ค่ะซื้อไม่ได้ทุกงวดเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่ให้หนึ่งซื้อ หนึ่งจะฝากบอกว่าเลขความฝันซื้อให้ได้ซื้อให้หน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อคืนค่ะ หนึ่งฝันถ้าถามว่างวดนี้ชอบตัวไหนมากชอบศูนย์หนึ่งกับหกเจ็ดค่ะ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดหกเก้าชอบสามตัวงบน้อยก็เล่นแค่นี้พอ งบน้อยก็เล่นแค่นี้พอ ฟังนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่อยากรู้ว่าเลขจะออกอะไรแต่ชอบจริงๆตัวที่หนึ่งเน้นเข้ามาแล้วสองงวด งวดนี้ขอให้หนึ่งได้บอกโชคลาภให้กับทุกคนอีกขอให้ทุกคนที่ถูกหวยอีกนะคะหนึ่งขอแจ้งว่าหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟไม่รับเงินใดๆนะคะหากคนที่ถูกหวยกับหนึ่งนะคะ ซื้อให้หน่อยตัวละสิบบาทยี่สิบบาทซื้อเลยนะคะฝากซื้อหน่อยซื้อแล้วก็ถ้าถูกก็แบบกลับมาร่วมกันทำบุญแบบทำบุญที่แบบ สร้างวิหารให้สำเร็จนะคะช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะ ช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาทก็ได้ฝากซื้อหน่อยซื้อสามตัวด้วยนะ ใครงบน้อยเล่นแค่ตัวเนี้ยพอ อ้าวเนาะ ใครงบน้อยเล่นแค่ตัวเนี้ยพอ